นานมาแล้วมีครอบครัวหมูครอบครัวหนึ่ง มีแม่หมู และลูกหมูอีก3ตัว วันหนึ่งแม่หมูจึงได้พูดคุยกับลูกหมูทั้ง3ตัวว่า แม่จะให้พวกเจ้าสร้างบ้านเป็นของตน
ลูกหมูตัวที่สามพูดขึ้นว่า ข้าจะสร้างบ้านด้วยอิฐ เพราะอิฐเป็นสิ่งที่แข็งแรง ทนทาน ทนน้ำ ทนฝน ทนลม และทนแล้ง พี่หมูตัวที่สองจึงพูดขึ้นว่า ข้าจะสร้างบ้านด้วยไม้ เพราะไม้มันง่าย สร้างต่อการประหยัดเวลา ดีกว่าสร้างบ้านด้วยอิฐของเจ้า พี่หมูตัวที่สามเป็นพี่หมูที่ขี้เกียจ มีแต่กินกับนอน จึงได้พูดกับน้องว่า ข้าจะสร้างบ้านด้วยฟาง เพราะฟางประหยัดเวลากว่าพวกเจ้าเป็นไหนไหนอีก
หลังจากนั้นพวกลูกหมูก็ได้คุยกันเสร็จ ก็พากันแยกย้ายกลับไปสร้างบ้านเป็นของตน
จนกระทั่งวันหนึ่งมีเจ้าหมาป่ามาซุ่มดูหวังจับลูกหมูสามตัวกินเป็นอาหาร มันได้ไปยังบ้าน ของลูกหมูที่สร้างด้วยฟางก่อน พร้อมไปยังประตู มันก็พูดขึ้นว่า เจ้าหมูน้อยออกมาให้ข้ากินดีกว่านะ ไม่ ฉันไม่เปิดประตูให้แกหรอก ไปให้พ้น ไม่เปิด ไม่เปิดไม่เป็นไร บ้านเจ้าสร้างด้วยฟางแบบนี้ ข้าเป่าทีเดียวก็พังแล้ว มามาให้ข้ากินซะดีกว่า หมูรีบวิ่งไปหาน้องคนกลางที่สร้างบ้านด้วยเศษไม้ และเจ้าหมาป่าก็มาเคาะที่ประตู พร้อมบอกให้ลูกหมูเปิดประตู ลูกหมูพูดขึ้นว่า ไม่มีทาง ข้าไม่ยอมเปิดประตูให้หมาป่าใจร้ายอย่างเจ้าเด็ดขาด อ๋อเหรอ บ้านไม้ที่สร้างไม่แข็งแรงแบบนี้ ข้ากระโดดกระแทกประตูสองทีมันก็พังแล้วแหละ เอาละ 1 2 3 แล้วเจ้าหมาป่าก็ได้พังประตู หมูทั้งสองจึงรีบวิ่งขึ้นไปยังบ้านอิฐของน้องเล็ก โดยที่มีเจ้าหมาป่าวิ่งตามมาติดๆ แล้วพร้อมเล่าว่าบ้านทั้งสองหลังถูกหมาป่าพังไปแล้ว เจ้าหมาป่ามาถึงบ้านน้องเล็กและเคาะประตูและพูดขึ้นว่า เปิดประตูให้ข้าเข้าไปกินเจ้าเดี๋ยวนี้นะ ไม่เปิดจะพังบ้านอีกหลังแล้วนะ น้องเล็กตะโกนบอกว่า กลับไปซะเจ้าหมาป่าเจ้าไม่มีทางพังบ้านของข้าหลังนี้ได้หรอก หลังจากนั้นหมาป่าก็ได้รวบรวมแรงและเป่าไปยังบ้านของน้องเล็ก แต่ไม่เป็นผลเพราะบ้านน้องเล็ก สร้างด้วยอิฐและแข็งแรงมาก มันจึงไม่พังทำให้หมาป่าเป็นลมและสลบไป